สวัสดีเพื่อนชาว StepGeek นะครับวันนี้ก็ตื่นนอนมาฮะตอนนี้ 8:40 ฮะต้องบอกเลยว่าเป็นเวลาที่เหมาะกับการตื่นนอนเป็นอย่างมากนะฮะหลายคนอาจจะตื่นแต่เช้าไปทำงานเรียบร้อยแล้วนะคะแต่วันนี้อยู่กับนดุดอีกครั้งหนึ่งและนี่คือการแนะนำเกมอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้มีเกมที่มีสาระมากๆมาแนะนำให้ทุกท่าน ได้ดูกันนะครับเพราะว่าเรานั้นปกติแล้วก็เป็นคนมีสาระค่อนข้างเยอะนะฮะดังนั้นเราจึงต้องเล่นเกมที่มีสาระเพื่อบรรเทาสมองเราครับเพลงนี้ชื่อเพลงว่า คำถามอะไรเอ่ยกวนกวนน้ำนะฮะดูซิว่ามันจะกวนแค่ไหนนะฮะ จระเข้โดนตัดหางเป็นอะไร เป็นแผลดิ โอ้ จระเข้เป็นหลานของใคร จระเข้เป็นหลานของใคร หลานใครวะ ตะกรวด ยังอ่อนหัดนักอะไรนะ แล้วเป็นหลานใครอะ จระเข้เป็นหลาน จักรยานโอ้ย มันอะไรเอ่ยข้างนอกสีแดงข้างในสีเขียว มันจะไปรู้เหรอ <laughs> มันมีซะที่ไหน เฮ้ยถูกอีกบ้าวะ ถ้าผีตายโหงคือตายโดยอุบัติเหตุแล้วตายทั้งกลมคืออะไร ตายทั้งกลม อ้วนตายอะ เฉลยให้ก็ได้ ทำไมอะอะไรคือตายอ๋อ กลมกลม เรื่องอะไรที่คุณคิดว่ากวนที่สุด เรื่องอะไรผมจะบอกคุณนะ พอตอบถูกจะมีโฆษณามาบ้างนะ อ้าวอยู่ดีเสียงก็หาย ดี นะทำไมแปรงสีฟันถึงหาย สบู่รัก ผมโชคดีมันมีช้อยมาให้ไงก็เลยง่ายนะอ่ะไปลองโหลดกันได้นะคำถามอะไรเอ่ยกวนๆนะจ๊ะเดี๋ยวเทปหน้ามาดูดีกว่าว่านดุจจะแนะนำเกมอะไรอีกนะฮะ